وأحاديث هوانا في الحمى رقت نسيما، وأعد تذكر صحب بينهم كنت زعيما، كلهم كانوا صونا فغدوا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه والتابعين والتابعي التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็ขอความสันติความเอ็นดูเมตตาและความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประสบแด่บรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาที่กำลังรับชมอยู่ทางบ้านทุกท่านในวันนี้นะครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยฮัมดานพรภาพงาม ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับในรายการนาซีฮัตยามเย็นและวันนี้เราจะมาพบกับนักเรียนชั้นปีที่ 2 โรงเรียนฮาฟิซอะลูกะฮฺนะครับจะมาพูดคุยกับพวกเราในหัวข้อเรื่องของการตักวาการยำเกรงนะครับเนื้อหารายละเอียดที่นักเรียนของเรานะครับจะให้กับพี่น้องเนี่ยจะเป็นแบบไหนอย่างไรก็ติดตามชมนะครับขอเรียนเชิญครับผม
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته เหนือสิ่งอื่นใดผมก็ต้องขอชุกรขอขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทำให้พวกเราเนี่ยได้มีชีวิตและได้มีลมหายใจจนมาถึงวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาพูดคุยในเรื่องของ การตักวาหรือการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การตักวาหรือการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยก็คือการที่เรานั้น เกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการที่เราจะต้องระมัดระวังในการที่จะไปทำในสิ่งที่ ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับวันนี้เนี่ย เรานั้น รอบๆตัวของเรานั้นล้วนแล้วมีแต่ฟิตนะห์มากมาย มีแต่สิ่งที่ ไร้สาระหรือสิ่งที่ผิดบาป และสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราควรระมัดระวังไม่ให้ไป ยุ่งกับสิ่งเหล่านี้มากจนเกินไปเพราะว่าถ้าเราไปยุ่งกับสิ่งเหล่านี้เนี่ย อาจจะทำให้เรา ลืมในเรื่องของการตักวาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้นะครับพี่น้อง ฉะนั้นแล้วการอยู่ในโลกดุนยาใบนี้เนี่ย เราจะต้องอยู่ โดยการที่อย่าเผลอเรอไปทำในสิ่งที่ไร้สาระหรืออย่าเผลอเรอใน สิ่งในโลกดุนยาจนเกินไปนะครับ เพราะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ได้กล่าวไว้ว่ากุลฟิดดุนยากะอันนะกะกอรีบุนเอาอาบิลุซะบีล ท่านจงอยู่ในโลกดุนยาเสมือนดังคนแปลกหน้าหรือคนสัญจรไปมา หมายความว่าเรานั้นจะต้องอยู่ในโลกดุนยาเสมือนดังคนแปลกหน้าหรือคนสัญจรไปมา เพราะว่าเราอยู่ในโลกดุนยาเราอยู่แค่แป๊บเดียวสักพักเราจะต้องตายจากไปสู่อาคิเราะห์ โลกที่ยืนยัน ยั่งยืน และเรานั้น จะต้องรู้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย บอกให้เราอยู่ในโลกดุนยา เรานั้นอย่าไป มัวแต่ หาทรัพย์สินเงินทอง ให้มากมายจนเกินไปนะครับพี่น้องจนลืมในเรื่องของการตักวาเพราะทรัพย์สินเงินทองเนี่ย ถ้าหากเราตายไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะเอาไปได้นะครับ แต่สิ่งที่เราจะต้องตเตรียมนั่นก็คือเสบียง ไม่ว่าจะเป็นการทำอิบาดะห์ต่างๆการละหมาดการถือศีลอดการไปทำฮัจญ์ และเสบียงที่ดีที่สุดนั่นก็คือการ ตักวาการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ตรัสไว้ว่า วะตะซะวะดูฟะอินนะค็อยรัซซาดิตตักวา สู่เจ้าจงตะเตรียมเสบียงเถิดเพราะว่าเสบียงที่ดีที่สุดนั่นก็คือการตักวาการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นแล้วการตักวาการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยถือเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นสิ่งที่เรานั้น จะต้องให้ความสำคัญ เพราะว่าการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะทำให้ บ่าวของพระองค์เนี่ยกับพระองค์เนี่ยเข้าใกล้ชิดมากขึ้น นะครับและจะทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะรักเรามากขึ้นนะครับ การยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเรานั้นจะต้องยำเกรงไม่ว่าเราจะอยู่ณสถานที่ใดก็ตาม เพราะว่า สถานบางสถานที่หนึ่ง สถานที่หนึ่งสถานที่ใดเนี่ยบางทีเราอาจไม่รู้ว่ามันมีสิ่งที่ไร้สาระหรือสิ่งที่จะทำให้เราหลุดพ้นออกจากความยำเกรงก็ได้นะครับ ดังนั้นแล้วให้เรามีความยำเกรงไม่ว่าเราจะอยู่ณสถานที่ใดก็ตามเพราะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้อีกว่าอิตตะกิลลาฮะไฮซุมากุนตะ ท่านจงยำเกรงไม่ว่าท่านนั้นจะอยู่ณสถานที่ใดก็ตาม ฉะนั้นแล้วเรานั้นจะต้องยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ว่าเราจะ อยู่ณสถานที่ใดก็ตามนะครับพี่น้อง การยำเกรงเนี่ยถือเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับพี่น้อง ถ้าวันนี้เนี่ย เราพบเจอกับความยากลำบากให้เรายำเกรงเราพบเจอกับบททดสอบให้เรายำเกรง เพราะว่าผู้ที่ยำเกรงเนี่ย จะมีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงให้ทางออกแก่เขาเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้อีกว่า วะมัยยัตตะกิลลาฮะยะญะอัลละฮูมัครจาใครก็ตามที่ยำเกรงเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้ทางออกแก่เขา ฉะนั้นแล้ว ถ้าหากเรา ถ้าหากเราพบเจอกับบททดสอบต่างๆนานาเนี่ยให้เรายำเกรงให้มากๆเราอย่าตัดพ้อกับชีวิตของเรานะครับพี่น้อง เพราะว่าการที่เรามีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะไม่ทอดทิ้งเราแน่นอนนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็อยากเตือนตัวผมและพี่น้องทุกๆท่านที่รับชมอยู่ ให้มีความยำเกรง และอย่าลืมมันนะครับและให้มีให้มากๆเลยนะครับผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับเป็นคำนาซีฮัตที่ดีอย่างมาก นะครับสำหรับพวกเราทุกคนในการที่จะนำมาใช้ในชีวิตในเรื่องของความตักวาความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับอย่างที่อับดุลลอฮ์ได้บอกไปนะครับถึงหะดีษของท่านนบีที่ได้บอกว่ากุนฟิดดุนยากานะกะกอรีบุนอาบิลุซบีนจงอยู่บนโลกดุนยาใบนี้เนี่ยประดุจดั่งคนแปลกหน้าหรือว่าคนเดินทางในเส้นทางสัญจร นี่คือเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากเราจะต้องเปรียบตัวของเราเองว่าเราเนี่ยคือนักเดินทาง เราเดินทางมาอยู่บนโลกดุนยาใบนี้เนี่ยเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นหนึ่ง เป็นเพียงแค่ชั่วขณะหนึ่งเท่านั้นแล้วเราจะต้องเดินทางสู่โลกอาคิเราะห์อีก แล้วพี่น้องเราจะต้องตักเตรียมเสบียงและเสบียงของผู้ศรัทธาก็คือความยำเกรง และแผนที่ ที่จะนำทางเราไปสู่จุดมุ่งหมายของเราก็คือกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์และจุดมุ่งหมายของเราก็คือสวรรค์ นะครับนี่ก็คือเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างมากนะครับและ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอ เตือนตัวของผมเองแล้วก็ท่านพี่น้องให้เรามีความตักวาความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจากลากับท่านพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
وأحاديث هوانا في الحمى رقت نسيما، وأعد تذكر صحب بينهم كنت زعيما، كلهم كانوا صونا فغدوا.